สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐพิมลสุขเสน ชื่อเล่นชื่อทอฝัน อายุ สิบเอ็ด ปี อยู่โรงเรียนราชินีบน ป ห้า ค่ะ หนูคิดว่าหนูเป็นคนที่ energy เยอะค่ะ active แล้วก็เป็นคนตลกค่ะ หนูชอบเล่นเกม ชอบร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็แต่งหน้าด้วยค่ะอะไรอย่างงี้ แล้วก็เวลาไปซื้อของที่แบบที่เซเว่นบ้างอะไรบ้าง แบบเล็กๆน้อยๆ หนูก็จะเอามารีวิวที่บ้านตลอดค่ะอ๋อ ชื่อช่องชื่อณัฐพิมลสุขเสนค่ะ สิ่งที่ทอฝันทำให้ทอฝันชอบแต่งหน้าก็คือช่องพี่น้องแพรพาเพลินค่ะทอเอ่อตอนเด็กๆแม่เปิดให้ทอฝันดูค่ะ แล้วทอฝันก็อินค่ะ ก็เลยแต่งหน้าตามมาเรื่อยๆค่ะ แล้วก็มีคุณพ่อที่ให้แต่งค่ะ แล้วก็แต่งแล้วก็รู้สึกว่าชอบค่ะ แต่งแล้วมีความสุขเหมือนเราได้แบบใช้จินตนาการบนหน้าของเราเหมือนวาดรูปเลยค่ะ เราอยากจะทำอะไรก็ทำ แล้วก็รู้สึกว่าพอออกมามันจะสวยค่ะ จะดูมีศิลปะค่ะ แค่เราเปลี่ยนจากกระดานกระดาษมาเป็นบนหน้าแทนค่ะ คุณพ่อคุณแม่สนับสนุนทอฝันค่ะ เพราะว่าตอนเด็กๆเลยอะค่ะ คุณแม่ก็เอาเครื่องสำอางมาให้ตลอดค่ะ เป็นเครื่องสำอางจริงๆของคุณแม่ที่คุณแม่ไว้ใช้แต่งหน้าค่ะ ตอนนั้นเป็นช่วงโควิดค่ะ ทอฝันรู้สึกเบื่อแล้วก็ไม่ได้ออกไปจากบ้านค่ะ ทอฝันก็เลยแต่งหน้าลงโซเชียลค่ะ เพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็ชอบแต่งหน้าอยู่แล้วค่ะ ก็เลยลองแต่งดูค่ะ การตัดสินใจลงมือทำอะไรใหม่ๆเนี่ย ทอฝันคิดว่าเป็นเรื่องที่ไม่ยากเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเราอยากทำอะไรเราก็ทำเลยค่ะ ถ้าเราทำแล้วมีความสุข คลิปที่ทำให้คนรู้จักหนูคลิปแรกก็จะเป็นคลิปแต่งหน้าสายฝอค่ะ ตอนนั้นไปเห็นพี่คำแนมค่ะ แต่งก็เห็นเขาฝอฝอแล้วดูแบบสวยมากเลยค่ะ ทอฝันก็รู้สึกว่าฝันอยากสวยลองแบบในสไตล์นั้นบ้างค่ะ เพราะว่าปกติเนี่ยทอฝันแต่งแต่พวกแบบเกาหลีสีชมพูหวานแหววอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทอฝันก็เลยอยากลองแบบ เออถ้าเราเป็นสไตล์เนี้ยตัวเองจะเป็นยังไงนะ ก็เลยลองแต่งดูค่ะ ช่วงแรกๆตอนลงคลิปไม่ได้คิดว่าจะแมสขนาดนี้เลยค่ะ เพราะว่าทอฝันก็ลงไปเฉยๆค่ะ ผู้ติดตามทอฝันก็น้อยมากค่ะ ตอนนั้นไม่ได้คิดว่าคลิปจะแมสค่ะ คอมเมนต์เชิงลบใช่ไหมคะ จริงๆมีเยอะค่ะ เยอะอยู่ก็ แต่ว่าต้องมีน้อยกว่าเชิงบวกค่ะ ก็หนูรู้สึกว่าหนูไม่ต้องไปตอบโต้อะไรเขาก็ได้ค่ะ เพราะว่า หนูไปเปลี่ยนความคิดใครไม่ได้ค่ะ หนูทำคลิปดีๆให้คนที่เขาชอบเราดูดีกว่าค่ะ หนูไม่รู้ค่ะว่าเขามาเม้นไม่ดีใส่หนูทำไม เพราะว่าหนูไม่ได้รู้จักกับเขาเป็นการส่วนตัวค่ะ คือแบบเขาดูจากภายนอกดูแค่ในคลิปแล้วเขาก็มาตัดสินเราเลยโดยที่ไม่ได้ดูตัวตนจริงๆของเราด้วยซ้ำ มีคนทักว่าแต่งหน้าแต่เด็กเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ หนูก็มีคนทักอยู่นะคะ แต่ว่าหนูไม่ได้ไปตอบโต้ค่ะ เพราะว่าเวลาเราตอบโต้ไปอะค่ะ เราเห็นตัวอย่างที่ไม่ดีจากเขาว่าเขามาว่าเราแล้วเรารู้สึกไม่ดี เรารู้สึกว่าเขาเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี เราก็ไม่ควรจะทำตัวเองให้เป็นคนแบบนั้นค่ะ จริงๆหนูไม่เศร้ากับความคิดเห็นพวกนี้เลยค่ะ ถ้ามันเป็นความจริงหนูก็ปรับปรุงตลอดอะไรอย่างนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าแบบเขามาว่าเล่นๆหนูก็ไม่ได้สนใจค่ะ คนที่คอมเมนต์แย่ๆแบบนี้ค่ะ ไม่ได้ดูดีในสายตาคนอื่นค่ะ แล้วก็อย่าไปทำแบบนี้ใส่ใครเลยค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้เขารู้สึกแย่ค่ะ ก่อนที่หนูจะตอบกลับคอมเมนต์หรือทำอะไรหนูก็จะปรึกษาผู้ปกครองตลอดค่ะ ก็จะปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ค่ะว่า เออ หนูควรตอบกลับแบบไหนหรอ หนูควรจะตอบกลับแบบนี้ไหม แบบนี้สมควรหรือเปล่า หนูว่าความคิดเห็นเชิงบวกมันทำให้เรามีกำลังใจมากขึ้นค่ะ ในการจะทำคอนเทนต์แนวนี้ ถ้าเราทำแล้วมีคนชอบเราก็อยากจะทำต่อค่ะ โตขึ้นหนูอยากเป็น beauty blogger อะไรอย่างงี้ค่ะ เป็นศิลปินก็ได้ค่ะ หนูว่าโอกาสของเด็กมันอาจจะน้อยกว่าผู้ใหญ่ แต่ว่าหนูว่าทำได้แน่นอนค่ะ สิ่งที่ทำได้คือการเริ่มต้น ถ้าไม่เริ่มก็คือจะไม่สำเร็จค่ะ ต้องเริ่ม ถ้าไม่ลงมือทำก็จะไม่มีทางสำเร็จค่ะ ถ้ามีอุปสรรคหนูก็จะสู้ค่ะ เพราะว่าหนูว่ามันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆอยู่แล้วค่ะ ความสำเร็จทุกอย่างต้องใช้ความพยายาม แต่ว่าหนูว่าไม่มีอะไรยากเกินความสามารถค่ะ ถ้าตัวเองไม่ไหวก็จะหยุดพักก่อนค่ะ ปรึกษาครอบครัวอยู่กับครอบครัว ใช้เวลาอยู่กับครอบครัว ก็ไปเที่ยวทำตัวเองให้มีความสุขให้ได้มากที่สุดแล้วค่อยมาสู้ต่อก็ได้ค่ะ ทอฝันจะเปรียบตัวเองเป็นลิปสติกค่ะ เพราะว่าทอฝันว่าก่อนทอฝันจะออกไปข้างนอกทอฝันจะไม่แต่งหน้าอะไรก็ได้ค่ะ แต่ทอฝันขอลิปสติกค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้หน้าดูมีสีสันขึ้นมาเลยค่ะ ที่พี่ๆเพื่อนๆไว้ชอบหนูก็อาจจะเป็นเพราะว่าหนูแต่งหน้าแล้วแบบมันจะออกไปทางแฟนซีแล้วก็ตลกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีคอนเทนต์ที่หลากหลาย แล้วก็มีคอนเทนต์ให้ความรู้ด้วยค่ะ ทอฝันภูมิใจมากเลยค่ะ ที่ทำคอนเทนต์ได้แล้วมีคนชอบขนาดนี้ค่ะ เพราะว่าตอนที่ทอฝันทำแรกๆก็ไม่ได้คิดว่าจะมีคนชอบเยอะค่ะ เพราะว่าผู้ติดตามก็น้อยค่ะ คุณพ่อกับคุณแม่ก็น่าจะภูมิใจในตัวทอฝันค่ะ เพราะว่าคุณพ่อกับคุณแม่ก็พูดอยู่ตลอดว่าภูมิใจในตัวทอฝัน ทอฝันเป็นเด็กที่น่ารัก อยากให้ทอฝันทำแบบนี้ต่อไปค่ะ หนูก็อยากทำคอนเทนต์แต่งหน้าไปเรื่อยๆเลยค่ะ ถ้าไม่มีคนดูหนูก็ยังอยากจะทำ เพราะว่ามันคือความสุขของหนูค่ะ